โอ้ยนี่คืออาณาจักรคุณยายนะคะเนี่ยจะมีผักคะน้า3แปลงแรกแล้วก็ผักกวางตุ้งอีก5แปลง ตามมาหดน้ำบ่เขาอยากปลูกแปลงอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมยายทำสวยดีเนาะยายใช้มือยายสองข้างทำเองนะเนี่ย แล้วก็นี่ดูติล่ะ ผักชีลาว
โอ้ เป็นพุ่มๆเลย
นี่คือผักชีลาวและนี่คือผักกาดหินเดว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 และนี่คือเบี้ยผักกวางตุ้งและเบี้ยผักคะน้า พอเราเดินเข้ามาอีกนิดนึง เราก็จะมาเจอ ดินแดนของผักคะน้าและผักกวางตุ้งดึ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 ง ลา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  สวยไหมคะ
ขออนุญาตเขาหรือยัง
คนมีความรู้คนมีประสบการณ์ทำ สี่แปลงนี้จะเป็นแปลงผักคะน้าส่วนสี่แปลงนี้จะเป็นแปลงผักกวางตุ้งแล้วก็แปลงสุดท้ายจะเป็นแปลงผักชีไทย เป็นยังไงล่ะเนี่ย ยายอายุ70 ปีนะเนี่ยทำได้แข็งแรงไหม
โอ้ย่าหนูยัง หลาย
ไปเดิน แล้วเราก็จะพาไปดูแปลงข้าวโพดเดินไป เดี๋ยวจะพามาเก็บคะน้าไปผัดกินนะคะ
เย่
ผักกวางตุ้งเนี่ยไปทำต้มจับฉ่ายเนี่ยอร่อยนะเนี่ยฮะป้า นำทางนะคะมา ผักชีลาวเขาเรียกว่าผักชีลาวพูดซิ
ผักชีลาว
นวลสวัสดีค่ะคุณตาหรือยังนวล ตาขึ้นเดี๋ยวออกมาก่อนยาย นี่นะคะก็จะเป็นแปลง ข้าวโพดอันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวหรือข้าวโพดเหลืองนี่ตา ข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพดข้าวเหนียวแล้วเห็นไหมที่เป็นพุ่มๆอยู่เนี่ยคือมันมือเสือมันบอกยะตา มันมือเสือทั้งหมดเลยนะคะนี่นะคะแต่ก่อนมันสวยอยู่เดี๋ยวนี้มันเริ่ม อันนี้แล้วเนาะใบมันแข็งน้อยตาเนาะ เนี่ยมันมือเสือที่เราไปต้มกินนึ่งกินอร่อยดี เอาไปทำบวชมันมือเสือก็อร่อยก็แล้ว ตาก็แล้วเอาเขามาย่ายบ่ เก็บถุงมือเลยบ่ ฮะ บ่ ยานฝนมันตกเนาะเมื่อคืนเนาะ เข่าสามลายได้นี่เนาะแม่นบ่ตา เออ สามลายนี่เข่าสามลายเดี๋ยวจะกระสอบตารอบนี่ เฮ้อ ใช่ พูนมันมือเสือเต็มเลยได้กินหอดเดือนเมษาได้ดิเนาะตาเนาะ ตาว่าได้กินหอดเดือนเมษาผลมันมือเสือนี่ ถ้าเกิดภัยพิบัติหรือว่าเกิดเขามาถล่มประเทศเฮาเฮาก็สงครามเขาเฮาก็มา กินมันมือเสือนี่ล่ะ ฮะ มันอยู่ข้างล่างหัวมันอยู่ข้างล่าง ใช่ยายต้องมาขุดเอาใช่ไหมตา หัวมันอยู่ข้างล่างมันบอก อันนี้เขาเอิ้นเขาอันนี้บ่ มะลินั่นล่ะแต่ว่า เขาเอิ้นว่าเขาหยังนะที่เอาไปเป็นแนวมันน่ะนะ
อันนี้ลูกแมลงเต่าทอง
ฮาตา ที่เขาเอาไปเป็นพันธุ์มันน่ะนะ เอาตัวนี้แหละเนาะไปเป็นพันธุ์ถือว่า เขาที่เขาปลูกมาเขาก็มาสีนี่แหละเป็นพันธุ์มันเป็นแบบตา
แมลงเต่าทองมันกัดไหม
มันแม่งหยังนี่ตา แม่งนี่แล้วเหลืองๆนี่ แมงเต่าทองโอ้ยคืนหอดยายเด้ไปขี่รถผ่านยายดีกว่าปะ มันมากินข้าวปะตา มันมักหยังตา มันมาเล่นซื่อๆอุ้ยก็ดอกหญ้าหลายแท้ เนาะ ไปกินข้าวกันตากินข้าวเช้าแล้วบ่ ไปเมื่อเด้อสวัสดีค่ะเจมิงชิโบสวัสดีค่ะตา ไปผ่านหายายก่อนน่าจะข้าว